นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดี ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ ประกอบกิจการงานใดก็ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองกันทุกท่านเลยนะคะ FC ทั่วโลกค่ะ วันนี้ย่านกไปวัดหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าไปบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ ให้กับคุณพี่ศรีสมรนะคะ ซึ่งมา ซื้อที่ดินนะคะ ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์1แปลง ก็จะเดินทางกลับเชียงใหม่นะคะ ในเช้านะคะย่านกก็เลยว่าคุณพี่อย่าเพิ่งกลับนะคะรอ เพราะว่าเราจะบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ซึ่งไม่ค่อยจะได้เห็นที่ไหนนะคะ เพราะว่ารุ่นพิเศษรุ่นนี้มีพระอัครสาวกซ้ายขวา นะคะ เบื้องซ้ายและเบื้องขวาด้วยนะคะย่านกก็เลยมาบูชานะคะ เพื่อฝากพี่สาวที่จะเดินทางกลับเชียงใหม่นะคะ เพราะว่า ท่านก็คือเป็นผู้มีอุปการะคุณนะคะ มาให้การสนับสนุนนะคะ หลานมังกรมิเกลนะคะ เพื่อให้ มีมรดกที่ดินไว้ให้กับลูกของคุณพี่ศรีสมร แล้วก็เป็นการอุดหนุนนะคะ ลูกหลาน ให้มีอาชีพนะคะ อุดหนุนเมเด นะคะ น้องเมย์น้องเหน่งด้วยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพี่ศรีสมรมากๆเลยนะคะ ที่มีเมตตาต่อลูกหลานค่ะ แล้วก็ มาเที่ยวเมืองพิษณุโลกนะคะ มีโอกาสได้มากราบ นมัสการหลวงพ่อพระพุทธชินราช FC ยอดพระปรางสวยมากเลยนะคะย่านกก็เลยนำมาเพราะว่าท่านเตรียมจะเดินทางกลับตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เอาโชว์อวดก่อน นี่ครับโชว์ก่อนนี่ครับ
ย่าเอาโชว์อวดก่อน
นี่ค่ะ โอ
โอ้
รุ่น้อุ้ยเขาไม่แกะราคาออกให้ <laughs> รู้ราคาเลย
ราคาแบบ
อันนี้
VIP ราคาแบบ VIP คือ
สวยเลย
รุ่นพิเศษมีพระอัครสาวก
เออ
ซ้ายขวา
อืม
มอบให้คุณพี่เลย
สวยสวย โอ้ขอบคุณมากค่ะ
มอบให้
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
จากหัวใจน้องคนนี้
โอ้ขอบคุณมากค่ะโอ้ขอน้อมรับค่ะ โอ้ขอบคุณมาก โอ้ยรักมากเลยอ่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะ
พระคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็มีพุทธลักษณะที่งามระดับโลก
อืม
หลวงพ่อพุทธชินราช
น้ำตาไหลเลยอ่ะโอ้ยขอบคุณมาก
อยากให้ เขาก็จะมีครอบเดี๋ยวเอาไป ใส่ตอนเดินทาง ใส่บรรจุกล่องไปก่อน
เออ
อันนี้ให้คุณเสน่ห์
โอ้
พิเศษเลย
โอ้
นี่
อืม
เพราะว่าท่านขับรถ
อ๋อ
สวยมากเลย
โอ
มี
้
หลวงพ่อพุทธชินราชท่านเดินทางไปด้วยแล้วนี่เป็นสามกษัตริย์ค่ะ
โอ้
มีเงินทองมาก
เอาไว้ในรถเนาะเออ
ไว้ในรถค่ะ มอบให้คุณเสน่ห์
งามครับ
สวย
เดินทางปลอดภัย
เลย รุ่น
สวยมาก
รุ่นพิเศษเลย
รุ่นพิเศษ
รุ่นพิเศษ
อื ม
เราจะไม่ค่อยได้เห็นที่ไหน
อ๋อ
โอ้ย
โอ้
รักจังเลยอ่ะ
โอ้ยมีของมาให้เลยเอาของมาตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้ ยขอบคุณมากเลย
เขาของเขาถ้าของแท้เขาก็จะเขียนไว้อย่างเงี้ยค่ะว่าวัดใหญ่
อื ม
รุ่นพิเศษ
ของปลอม
เขามีของปลอมด้วยเหรอ
ไม่ใช่ของปลอมหมายความว่าที่อื่นไม่มีรุ่นนี้
อืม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 
รุ่นที่มีพระอัครสาวกซ้ายขวา
อืม
ปกติก็จะมีแค่ เนี่ยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยซ้ายขวา เท่านั้นอันนี้รุ่นพิเศษ
อ๋อ สวยจังเลย
เออเนาะ
งามเลยแหละงามมาก
มีบาร์โค้ดไหมข้างท้าย
อุตส่าห์จะหนีกลับแต่เช้าหรอ
<laughs> รุ่นพิเศษเขาจะมีอย่างนี้หมดเลยค่ะ
อืมอืม
จะมีรุ่นเดียว รุ่นพิเศษ แล้วก็ติดราคาไว้ <laughs> เขาไม่แกะให้
โอ้ย
เอามอบ ซาลาเปาไปด้วยค่ะ ขนมจีบซาลาเปาที่อร่อย
อืม
ร้านดัง
ที่สุด
โอ
ร้านดัง้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปด้วย
อืม
เดี๋ยวมัดกล่องก่อน
จับมังกรใส่กล่องไปด้วย
เอามังกรใส่กล่องไปด้วยเลย
เอามังกรไปก่อน แมวกลับไปเลย วานอนเลยไปให้คุณย่าคุณปู่ลูก
เอากลับไปอำนาจด้วยเลยเถอะ ข้าวเหนียวไก่ทอดเจ้าดัง
ข้าวเหนียวนี่เป็นกิโล
ก็เช้าพอดีเลย
ข้าวเหนียวกิโลนึง
ชื่นใจชื่นใจ
อ้าวมีน้ำรองอ่ะหอมอ่ะ หอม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 
เขาทำอะไรหนูกันนะ เกียวหลับเลยคะ ไปเลยไปกับคุณย่าเลยไปอยู่นู่นเลย
เออจะไปแล้วไปแล้วลูกไป
ไปเลย
ไปแล้วลูกไปแล้วมาไปแล้วลูกไปกลับเชียงใหม่แล้ว
ซาลาเปา
กลับเชียงใหม่แล้ว
ซาลาเปา
กลับเชียงใหม่แล้ว
เมขนมครก
กระเป๋าไปเลย ไปกระเป๋าไปเลย
ใส่ถังน้ำแข็ง
เดี๋ยวเอาไว้กันตรงกลางก็ได้
ปลอดภัยนะคะคุณเสน่ห์บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ครับผม ครับครับผมครับ
จันทร์หน้าเราจะไปเยี่ยม <laughs> ไป
จ้ะ
ได้เลยครับไปเที่ยวได้เลย
เที่ยวหา <laughs> เราจะไปเยี่ยมเที่ยวหาถึง
โทรหาได้เลย
ลูกหนูจะไปไหมลูก
เหนือเลย
อืมอืมอืม
ไปไหม
ไปลูกจะไปยัง ไปด้วยไหม
ไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยวไหมลูก ไปไหมลูก
เที่ยวด้วยปู่ไหม ปู่พาเที่ยว พาเที่ยวเลยที่เย็นๆเลยเนาะ
อืม อืม อืม
ไปเขาสูง
ก็ส่งคุณพี่ศรีสมรนะคะ แล้วก็คุณเสน่ห์นะคะ กลับ สู่เชียงใหม่นะคะ โดยปลอดภัยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ ซื้อที่ดินทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะยานกก็
เขาถ่ายประจำ
มอบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกฝากไป นะคะ เป็นที่นมัสการสักการะบูชาค่ะ
อร่อยเหรอ
FC มิเกลเขา รับประทาน
อร่อยเหรอลูก
อาหารเสริมโปรตีน
มันอร่อยเหรอคะ
<laughs> โปรตีนค่ะ FC เขาตัวอ่อนนะคะ
อร่อยเหรอ
ตัวอ่อนขาอ่อนมาก
ได้เลย
ขนาดอ่อนขนาดเขาเล่นของเขาอยู่ดีๆ เขาก็ดึงนิ้วเท้าของเขามาอมมาดูดอะไร แต่ FC ก็ทำความสะอาดนะคะ รับรองความสะอาดปลอดภัย แต่ว่า เผลอๆเล่นไปเล่นมาเขาก็ดึงนิ้วเท้าของเขา
ไม่ชอบก้างนี้เหรอ ไหนดูก้างนี้
<laughs> นะคะ มาอม แล้วก็แซวๆกันว่ามิเกล
นี่อร่อย
รับประทานโปรตีน
อร่อย
<laughs> ค่ะ เขาน่ารักอะค่ะ เขารับแขกนะคะ
นี่ยังไม่ได้ยังไม่อ่อนพอ
แขกไปใครมานี่เขาจะยิ้มต้อนรับเสมอค่ะ
นี่อ่อนแล้ว
เขาเกิดมามีบุญนะคะ FC เลี้ยงง่ายไม่ค่อยร้องนะคะ
อร่อยมากเลยลูก
น้องมังกรช่วงนี้เขาก็โตมากขึ้น เขาก็ไม่ค่อยร้องนะคะ จะเป็นก็ตอนหิว แล้วก็ตอน
จะให้อุ้มเหรอ
อยากนอนเท่านั้นเองอะค่ะนะคะ เขาก็
แล้วเข็นมังกรไม่ไหวเลย
จะ เหมือนจะแสนรู้มากขึ้นนะคะ
นุ่นพ่อเหน่งถอนหญ้าผักใหญ่เลย
แล้วก็พอออกมาข้างนอกบ้าน เขาก็ชอบดูสิ่งแวดล้อมต่างๆสังเกตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> นุ่นถอนหญ้าผักใหญ่เลยผักงาม <laughs> ผักงามด้วย ใบยี่หร่า
ยี่หร่างามเขา
เมนูเด็ดยาทิพย์
เนื้อผัดไทย
ไผ่ยี่หร่าวันนี้ก็ได้คลินิก <laughs> อร่อยอร่อย แต่ก็ทำอร่อยจริงๆนะ ทำอร่อย นี่ดูใบยี่หร่าอย่างงามเลย ตัดขายได้นะ กำละ10 บาท เนี่ยกะเพราใบยี่หร่า งามมาก โอ้ดูถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว นี่ ถั่วฝักยาวออกดอกแล้ว จะเลื้อยขึ้น <laughs> เลื้อยขึ้นหลังคาได้เนี่ย เจอฝักยาวน้องเมย์งามมาก อ้าวมะม่วงสามฤดูน้องเมย์ออกช่ออีกแล้วเต็มต้นเลย ดีใจกับเจ้าของบ้านด้วยไม่ได้โค่นมะม่วงแล้วว่า เจ้าของที่แปลงใหม่เขาดีใจเขาไม่ต้องโค่นต้นมะม่วงแล้ว
มันหอมมากเลยนะคะยายนก
หอมและก็เนื้อหวานกรอบอร่อย
เมว่าหอม
ใช่
คนละแบบกับน้ำดอกไม้
ในบรรดามะม่วงคือมะม่วงสามฤดูเนี่ย เป็นมะม่วงที่เนื้อแน่นเนื้อแข็งและกรอบอร่อยหอม
ใช่ใช่
นั่นแหละ
แล้วก็
เก็บมะนาว
FC คะปู่คมก็เก็บมะนาวนะคะ
ฝากคุณแม่อัมพร
เมื่อวานนี้คุณพี่อัมพรนะคะ คุณอิสระแล้วก็น้องรอมแล้วก็คุณพี่ผู้ชายมาที่ออฟฟิศนะคะ คุณพี่อัมพรกับคุณพี่ผู้ชายเห็นต้นมะนาวชอบมากๆเลยนะคะ
ใหญ่
บอกว่าไม่อยากได้อะไรเลย อยากได้มะนาวชอบมากๆนะคะ
ค่ะปลูก สี่ลูกเลยค่ะ
เพราะว่าไปซื้อท้องตลาดก็ลูกเล็ก แต่ว่าอันนี้เป็นมะนาวปลอดสารพิษนะคะ
นี่ค่ะ
แล้วก็ปลูกที่บ้านของย่านกที่ออฟฟิศนะคะ คุณพี่อัมพรบอกอยากได้มะนาวเป็นของฝากนะคะ
สามลูกพวงสามลูก
อาจจะไม่มีค่ามากมายนะคะ
พวงสองลูก
FD มะนาวซื้อที่ไหนก็ได้ แต่มีคุณค่าทางจิตใจค่ะย่านกก็ดีใจมากเลย เพราะว่ามะนาวยานกจะได้ไปที่ฮ่องกงค่ะ FD นะคะ เพราะว่าลูกใหญ่น้ำเยอะ แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะ FD ปู่คมก็เก็บให้เยอะเลยนะคะ เพราะว่า ทางนู้นคุณพี่อัมพรบอกว่าลูกเล็กนิดเดียว แล้วก็น้ำไม่เยอะอย่างนี้นะคะย่านกก็เลยนำไปมอบให้นะคะ ที่โรงแรมพิษณุโลกออคิด เพราะว่าท่านจะเดินทางกลับย่านกก็ให้รอ เพราะว่า จะได้นำมะนาวไปฝาก แล้วก็ขนมจีบซาลาเปานะคะ ปกติแล้วมาคราวที่แล้วนะคะ คุณพี่อัมพร แล้วก็พี่น้องหลาน แล้วก็ครอบครัวก็มากัน 6-7 คนย่านกก็นำหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ ที่บรรจุกล่องน้อยมาให้คราวที่แล้ว
เชิญไปฮ่องกงเลยนะคะ
30 กว่ากล่องนะคะก็ฝากไปให้ญาติๆของคุณพี่นะคะ
ไม่ไหวนะตอบแทนยังไงดีอ่ะ
ที่กรุงเทพแล้วก็ฝากไปที่ฮ่องกงด้วยนะคะ
เนี่ยตอบแทนยังไงดี
ปู่ไล่เก็บมะนาว
วันนี้ก็นำมาอีก2องค์นะคะ มามอบให้กับน้องอิสระ
มะนาว
แล้วก็คุณพี่อัมพรด้วยค่ะ
เนี่ย
ดูคุณพี่ผู้ชายเขาถูกใจมะนาวมากเลยค่ะ
เนี่ยเหมือนน้ำใจเลยนะเงินซื้อไม่ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวได้สวยได้ไหมดูเนี่ย
มะนาว มะนาวพวง
สวยเหมือนคนเด็ดเลย
โอ้ยทำไมต้องล็อก
ฉันไม่ให้เธอนะ
ไม่ทำไมต้องล็อก31ไว้ด้วย
เขาก็ต้อง
เฮ้ยนี่41นี่41
นี่ค่ะอันนี้ หน้ารถเอาไปห้อยหน้ารถ้
โอ ยขอบพระคุณครับนี่อิสระแน่ๆเลย
ค่ะ คุณอิสระเอาพวงไหน
เอาห้อยหน้ารถ
อันนี้สามกษัตริย์อันนี้องค์เดียว
เอ้า ก็มีอยู่คันเดียวีอ่ะ
อ กองค์จะให้คุณพี่ไงให้คุณอิสระ
สาธุ
ให้คุณพี่ค่ะ
โชคดีแต่เช้าครับ
ให้ท่านคุ้มครองตลอดปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณ น้องนะที่ดีกับพี่อย่างนี้พี่ก็พูดภาษาไทยไม่ได้เก่งนะแต่ไม่รู้จะอวยพรยังไงขอให้กิจการรุ่งเรืองนะสุขภาพแข็งแรงนะ สวย ขอบคุณปู่ด้วย
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ตอนน้ำตาตื้นครับพอน้ำตาตื้น ชอบมากเลยนะ เดี๋ยวชอบมาก
ชอบมะนาวค่ะ
老公話你好中意呢個，
เด็ดให้เลย
เพราะว่าเขาไปซื้อ
นี่เป็น
นี่นี่
ในฝักยาวโอ้โห
ถุงใหญ่เลย
อ่านี่นะครับ
สวย
สวยสวยสวย
ครับ
ไหนเจอแต่คนดีๆไปโคราชก็เจอเหนียวนึ่งเขาก็เอาใจใส่เราดีแม่ลุงเนี่ยมาทุกเที่ยวเลยเที่ยวที่สองละ
ค่ะ ค่ะ
แบบ ดูแลเราอย่างดีเลยอ่ะนะเงินซื้อไม่ได้เลยอ่ะน้ำใจอันนี้นะขอบคุณนะมากๆเลย
กว่าคุณพี่
คนฮ่องกงก็บอกว่ามีหนึ่งก็ต้องมีสองมีสองก็ต้องมีสามนะเดี๋ยวครั้งหน้าก็ต้องมาอีก
ได้ ไม่ครั้งหน้ามาอยู่ด้วยกันเลย
<laughs> คิดก็คิดอย่างนั้น
นะ
กว่าจะเดินทาง
นะ จะ
เออ
จากฮ่องกง
ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ
ไม่เพราะว่าผมอ่ะผมบอกไอ้แล้วว่าเชียร์เต็มที่เลยเพราะว่าอยู่ที่โน่นน่ะ
มาถึงเราอ่ะ ค่ะ
เวลาอายุเยอะไปแล้วหายใจไม่ทั่วท้อง
ไม่
มาถ้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยคือมันโล่งไงมันหายใจสะดวก
มีคนดูแลเยอะ
เพราะว่าทำไมเราอายุ71แล้ว
เออที่โน่นมันแออัด เออ
สำคัญอ่ะลูกอ่ะ
เออ
ต้องรับช่วงเข้าใจไหมถ้าเขาไม่นั่นเราก็ต้องเชื่อลูก
เออ
ต้องคุยกับลูกดูอย่างนี้นะ
วาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ พุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังลูกขออัญเชิญกราบอัญเชิญหลวงพ่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อพุทธชินราชเงินทองนาค เดินทางปกปักปกป้องคุ้มครองของภัยอันตรายให้กับลูกหลานให้กับคุณอิสระให้กับคุณแม่อำพรพร้อมครอบครัวเดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
พุทธมะอาอุนะโม
พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ ประสิทธิลาภาพระวัน โชคดีมี
ข้าวอะไรมาส่งกัน
น้องก็
ใหญ่โต
ขอขอบคุณคุณอิสระนะคะที่พาคุณพี่อำพรนะคะมาเยี่ยม ย่านกนะคะมาเที่ยวหานะคะก็จากพ้นทะเลนะคะจากฮ่องกงเดินทางก่อนจะมาถึงประเทศไทย ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องนะคะในจังหวัดต่างๆนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพี่อำพรนะคะมากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะมาก็ย่านกก็พร้อมที่จะดูแลนะคะพร้อมที่จะ ดูแลทุกอย่างอะค่ะเพราะว่าก็เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะก็ เรารักกันแล้วเราผูกพันกันแล้วนะคะเงินทองสำหรับย่านกเนี่ยค่ะไม่ได้สำคัญเลยสำคัญที่หัวใจจริงๆนะคะย่านกก็ดูแลนะคะที่พักอาหารการรับประทานนะคะก็ขอให้เดินทางกลับฮ่องกงโดยสวัสดิภาพนะคะขอให้คุณพี่อำพรและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
แท่น
อันนี้ก็เป็น
แท่นถวาย
โต๊ะแท่นกราบนะคะโต๊ะกราบซึ่งย่านก
ที่เราจะนำไปถวาย ท่านพ่อศาลหลักเมือง
จะนำไปถวายนะคะท่านพ่อศาลหลักเมืองที่หน้าว่าการอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ
ที่หน้าว่าการ สวยงามมากเลยสั่งมา3 ชุดค่ะ
เราก็จะเตรียมไปถวายเพราะว่าเราได้ไปกราบขอพรพร้อมน้องเมย์น้องเน่งนะคะพร้อมทั้งหลานมิเกลด้วยนะคะก็เราก็ไปเห็นนะคะว่าชุดเก่าก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาย่านกกับปู่คมก็เลยบูชามาใหม่นะคะจะไปถวายนะคะโดยจะมอบให้ท่านนายอำเภอนะคะเป็นผู้ที่ทำ
ค่ะ เขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยค่ะปู่ สวยงามมาก กราบ ถวายท่านพ่อศาลหลักเมืองจังหวัดพิษณุโลก
พิธีนะคะเปลี่ยนจากชุด เก่าเป็นชุดใหม่ค่ะ FC สวยงามมากๆเลยค่ะ
เขาปิดทองจริงเนี่ย ลงรักปิดทองจริงเลย ติดทองคำเปลวจริงๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะดูมือย่านก เนี่ยค่ะเขาบอกว่าลงรักปิดทองจริง ทองคำเปลวจริงๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นแผ่นติดมือย่านกมาเลย เขาไม่ได้โกหกเลยนะคะอันนี้ของจริงเลย
เราไปขอพรจากท่านแล้วนะคะเราก็ต้องไปแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณไปกราบขอบพระคุณนะคะท่านพ่อหลักเมืองกันค่ะ FC เดี๋ยวช่วง เช้าวันนี้นะคะประมาณ 9 โมงเช้าก็จะมีวงมังคละแล้วก็ไปรำถวายนะคะแล้วก็ไปถวายแท่นกราบนี้ด้วยค่ะ FC ย่านกก็พาตรวจงานค่ะ FC เพราะว่าหลังคาพร้อมมุงแล้วนะคะ ติดแปรเรียบร้อยแล้วนะคะติดลงแปรกาวไนท์แล้วนะคะเรียบร้อยก็ พร้อมที่จะคำนวณนะคะกระเบื้องว่าใช้กี่พันแผ่นนะคะก็ใช้กระเบื้องซีทีตาช้างนะคะสีน่าจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม FC ค่ะ เห็นไหมคะฟ้าครึ้มท่านพระพิรุณนะคะเตรียมที่จะโปรยปลายลงมาครึ้มมาเลยนะคะ FC ยานกก็เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนร่วมงานนะคะก็ มาให้กำลังใจมาตรวจงานนี่นำข้าวเหนียว
ไก่ทอด
ไก่ทอดมาให้พี่ชายค่ะพี่ชายคือปู่รอนะคะปู่เหลิมก็คือปู่ของลิมารองลงมาก็ปู่รอแล้วก็มาปู่เหลาที่ปลูกกระจับแล้วก็มาย่านก นะคะแล้วก็ไปน้องชายอีก2คนค่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะย่านกก็มีบุญอยู่อย่างซึ่งพี่ชายนะคะก็มาช่วยงานมาช่วยดูแล แล้วก็พี่ชายก็ขยันมากอะค่ะมาช่วย ปู่รุดนะคะทำงานดูแลหน้างานให้ขนของเก็บอุปกรณ์ต่างๆให้นะคะ FC คะย่านกก็สัพเพเหระมีสาระบ้างไม่มีบ้างนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะที่ เมตตากรุณากดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจให้พรอันเป็นมงคล นะคะต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุวันโนสุขังพลังทุกท่านเลยนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยนะคะทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะรับราชการก็ขอให้มียศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะกราบสวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ